สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะผมมาแล้วครับผมลูกออสนะครับผมลูกออสหรือลูกฮวกนะผมลูกกบนะผมลงมาส่งแล้วนะผม วันนี้นะผมมาแล้วครับผมหนึ่งแสนตัวนะผมต่อหนึ่งบ่อนะผมต่อหนึ่งบ่อหนึ่งแสนตัวต่อหนึ่งบ่อนะผมลงสองบ่อก็สองแสนตัวนะผม อ่าครับผมนี่เราก็จะมาดูไซส์กันนะผมไม่ใหญ่นะครับผม ไซส์เล็กๆนะผมตัวเล็กๆจิ๋วๆเดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาให้ดูนะครับเราจะต้องแช่น้ำนะผมปรับอุณหภูมินะผมแฮะลูกออสนะผม เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เพาะเองแล้วนะผมผมสั่งลูกพันธุ์มานะผมเพราะว่าไม่มีเวลาดูแลพ่อแม่พันธุ์นะแต่สั่งมาก็ไม่ได้แพงมากนะผมราคาก็ไม่ได้แพงราคาย่อมเยานะผม ถ้าเรามาดูแลพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองอ่ะก็ต้องมาเสียต้องมีเวลาดูแลครับผม ทุกวันนี้ผมออกขายของด้วยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะผมก็เลย สั่งเอาดีกว่าเพราะมันก็ไม่ได้แพงนะผม ลูกออสลงใหม่เนี่ยนะผมก็ต้องมาพอก่อนมาลูกลูกพันธุ์มาส่งมันจะมีความร้อนของอ่ากระบะรถนะผม เราก็ต้องมาแช่เพื่อปรับอุณหภูมิกับน้ำนะผมไม่งั้นลงไปอาจจะน็อกได้นะผมนี่ฮะวิธีง่ายๆนะผมแล้วก็เปิดน้ำรินๆเข้านะผมนะท้ายน้ำเห็นไหมครับ เปิดน้ำรินๆรินๆเข้ามานะผม เพื่อให้มีออกซิเจนในน้ำนะผมมีออกซิเจนในน้ำเพื่อให้เขาปรับอุณหภูมิสักห้านาทีนะผมห้านาที เสร็จแล้วก็อาหารมื้อแรกนะผมของลูกออสตัวน้อยๆนะผมเห็นไหมตัวจิ๊ดๆเมื่อกี้นะครับอาหารมื้อแรกของเขาก็จะเป็นเม็ดแค่นี้เองนะผมเล็กมากฮะ และเราต้องแช่น้ำก่อนทุกครั้งนะผม แล้วมา หนึ่งถึงสอง วันแรกนะผมต้องผสมยา ให้อาหารคู่กับอาหารทุกมื้อนะผม ทุกมื้อเลยนะผมสามเวลานะผม เม็ดไม่ใหญ่นะผมเม็ดเล็กๆนะผม แล้วก็จะมาผสมกับยานะฮะยานี่ท่านใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะผมผมก็ไม่ได้มีอะไรค่าโฆษณากับยากบนะผมจะใช้อ่าดีฟ็อกจะใช้โกฟ็อก เอ็น เก้าสิบ จะใช้ ยาเอ่อตัวหลังร้านหรือจะอะไรอะไรเกี่ยวกับฟ็อกก็ได้ครับที่เป็นเป็นสัตว์น้ำที่มันมีรูปกบนะผมที่จะเป็นรูปกบตัวนี้นะผมผสมเพื่อกระตุ้นนะผมกระตุ้นความแข็งแรงกระตุ้นภูมินะผม และเพราะว่าหนึ่งคือการเดินทางการตักการย้ายนะผมการโยกย้ายของลูกกบนะผมก็จะมีผลมากๆเลยครับทำให้กบป่วยแล้วก็กบอาจจะมีแผล เล็กๆน้อยๆตามหางตามตัวตามแผลตามตามตามร่างกายฮะถ้าเราไม่ได้ผสมยาเลยเนี่ยมันอาจจะติดเชื้อได้นะผม นี่แหละครับผม วันนี้เราก็ จะมาลงลูกออสนะผม วันนี้มันก็วันเอ่อเดือน ตอนนี้เดือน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  สิงหาใช่ไหมน่าจะสิงหา จะถึงสิงหาแล้วอันนี้ยังกรกฎาอยู่อันนี้สามสิบกรกฎานะผม เราเริ่มลงนะผม ชุดนี้เราจะลากไปขายให้ประมาณหนาวๆ แล้วมันจะได้ราคานะผมแล้วก็จับก่อนใครแล้วผม ส่วนบ่อนู้นผมจะ ลง ท้ายๆนะผมลงท้ายๆหน่อย เพื่อจะให้มันได้ช่วงหนาวเราจะได้ราคาแพงนะผม วันนี้เราก็จะมาเทลูกออสนะผมแล้วก็ ต่อไปนี้ก็จะมาลงมาครั้งหนึ่งก็จะมาถ่ายรีวิวให้ดูว่าการขยับไซส์การดูแลแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะผมว่าจะใช้อะไรบ้างนะผมและก็เปลี่ยนเบอร์ประมาณไหนนะผมก็มาติดตามกันเรื่อยๆนะผมวันนี้เราก็จะมาลงลูกออสก่อนนะผมลงลูกออสลงลูกฮวกกันนะผม เนี่ยวันนี้หนึ่งแสนตัวต่อหนึ่งบ่อนะผม ถามว่าหนึ่งแสนตัวต่อหนึ่งบ่อจะได้กบประมาณเท่าไหร่นะผมถ้าติดดีๆเลยนะผมติดดีๆเลยก็คือ อ่าห้าถึงหกตันครับผมถ้าติดห่วยแตกห่วยแตกเลยก็คืออย่างน้อยก็ตันขึ้นครับผมตันขึ้นถ้ามีอาการตายเยอะหรือติดน้อยเงี้ยครับผมตันกว่าๆมันยังไงก็ต้องได้ครับผมเพราะว่าลูกออสต้องหนึ่งแสนตัวนะผมแต่ถามว่าการกินเยอะไหมก็พวกนี้ส่วนมากจะเป็นตันแลกตันหรือว่าตันอาจจะแลกไม่ถึงตันนะครับผมอาจจะขาดอยู่ประมาณสอง สองร้อยถึงสามร้อยโลต่อตันนะครับผม ครับ แล้วก็ต้นทุนต่อกิโลนะผมก็อยู่อยู่อยู่ที่ราคาอาหารมาประเมินเลยครับผมอันนั้นคุณซื้ออาหารมาลูกละเท่าไหร่นะผมถ้าคุณกินไปกี่ตันสมมุติว่า กินไฮเกรดไปกี่ลูกกินกบกลางกบเล็กไปกี่ลูกแล้วก็ตัวไม่ต้องหารนะผมตัวไม่ต้องเอามาหาร คุณก็จะเอาไปหารกับกบใหญ่ รวมยอดมาเลย ครับผมมันก็จะอยู่ประมาณที่อ่ารวมยาวิตามินเสร็จเลยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะผมต่อกิโลนะผม กบนะผมต้นทุนก็อยู่ประมาณนั้นนะผมสี่สิบกว่าบาท แต่ถ้า กบในราคาที่ค่อนข้างห้าสิบกว่าๆเนี่ยเราก็ถือว่าเลี้ยงเอ่อสนุกสนุกไปก็ได้กำไรบ้างนิดหน่อยครับผมเอาไว้ใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับผม โอเคนะผมแต่ถ้าว่าราคาที่เจ็ดสิบแปดสิบขึ้นไปเงี้ยก็ถือว่าเดินยิ้มได้ครับผมแต่อย่ายิ้มทั้งวันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นคนบ้านะผม <laughs> ครับผมวันนี้ก็เสียงไม่ค่อยมีเช้าเช้าแลแน่นจมูกครับผม อ่านี่พอดีว่ามาส่งแบบฉุกเฉินผมเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าจะได้คิววันนี้นะผมนัดคิวไว้ตั้งแต่ อ่า สองสามวันที่แล้วนะครับนึกว่าจะได้อยู่ประมาณกลางเดือนฮะก็เลยเตรียมบ่อยังไม่ลงมากเลยต้องลงแบบฉุกเฉินไปเลยครับผมไม่เป็นไร ลงก่อนได้ตังก่อนลงก่อนเลี้ยงโตก่อนครับผมคอนเซปต์นะผมเลี้ยงยังไงก็ได้ให้โตไวเลี้ยงยังไงก็ได้ไม่ให้เป็นโรคเลี้ยงยังไงก็ได้ให้ได้กำไรครับผมอันนี้ของ ช่องสไตล์ตั้มนะผม แล้วถ้า ถามว่าระยะที่มันจะ โตขึ้นไปอีกไซส์หนึ่งอ่ะจะเปลี่ยนเบอร์จากกบไอ เล็กๆเนี่ยไฮเกรดเนี่ยเลยจากไฮเกรดหรือว่ากบเงินกบทองเนี่ยหรือว่ายี่ห้อวินอะไรก็แล้วแต่นะ นะครับผมที่มันเป็นอาหารเม็ดเล็กนะผมที่ให้ลูกออสหรือว่าลูกปลาเล็กนะเนี่ย ได้นะผมท่านก็ให้กินไปเลย จนกว่าจะขึ้นระยะในระยะหนึ่งเดือนนะผมในระยะหนึ่งเดือนหรือว่าอยู่ประมาณที่สามสิบวัน หรือว่ายี่สิบห้าวันเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะผมถ้าว่ากบไซส์ประมาณเกือบเกือบนิ้วโป้งหรือนิ้วชี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นกบเล็กได้เลยเป็นกบเล็กก็คือเป็นกบเบอร์หนึ่งเขาเรียกกบเบอร์หนึ่งกัน หรือกบเบอร์สองบางบางพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะ ก็จะเม็ดใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งครับผม ถามว่าเปลี่ยนไวดีตรงไหนดีตรงที่เขาโตไวครับผมเขากินอิ่มไวเขาก็โตไวเพราะโปรตีนมันจะไม่หนีกันเท่าไหร่ครับผมโปรตีนจะหนีกันนี่แค่นิดๆครับผม เหมือนเราออกตัวดีอะใส่เกียร์ไวก็โตไวครับผมแต่ว่าอย่าไปถ้าเล็กมากแล้วไปให้กินใหญ่จนแบบเกินไปก็อาจจะเป็นอ่าโรคลำไส้ได้นะผมโรคลำไส้อาจจะท้องแตกได้ แต่ยอมรับแล้วว่าเขาโตไวจริงๆครับผมถ้าสับเกียร์ไวนะผม นี่ฮะ และอย่าลืมนะผมช่องน้ำนะผมพอปล่อยลูกออสทุกครั้งนะผมช่องน้ำเนี่ยต้องใส่มุ้งเขียวกันทันทีนะผมหรือว่าผ้าเขียวเนี่ยอย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมลงไปอ่ะก็คือตัดตัวนี้นะผมเพื่อมาสวม สวมเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว พอเราใส่ไปอ่ะ มันก็จะ ลูกออสออกไม่ได้นะผมนี่ลูกออสจะออกไม่ได้ นะครับผม แล้วเราจะมาดูการพัฒนาของเขากันนะผมว่าหนึ่งแสนตัวจะติดดีขนาดไหนครับผม หนึ่งแสนตัว จะได้กี่ตัน มาบ่อนี้นะผมเดี๋ยวรีวิวกันแบบ เป๊ะเป๊ะเป๊ะๆกันเลยนะผม โอเคครับผมวันนี้ช่องสไตล์ตั้มก็ ขอบคุณมากๆนะผมที่เข้ามารับชมกันนะผม วันนี้จะมารีวิวกบนะผมช่วงนี้กบรู้สึกจะราคาขยับราคาดีนะผมก็เลย สบายใจหน่อยเรื่องราคานะผมก็ ก็ให้ลงกันน้อยๆนะผมก็ไม่ต้องลงกันเยอะ ลงกันกันไว้บางทีอาจจะแบบ ช่วงราคาดีแล้วไปร่วงเงี้ยเราจะเสียใจกันนะผมลงแค่พอประมาณนะผมไม่ต้องไปลงมากมายนะผมลงแค่ที่เราไหวนะผม เราจะได้ไม่ช้ำใจแล้วก็ไม่เจ็บปวดมากนะผม โอเคนะผมขอบคุณมากนะผมที่เข้ามารับชมนะผมแล้วก็ จะรีวิวกันเรื่อยๆนะผมไปครับผมไปลงลูกออสก่อนสวัสดีครับ ครับผมอ่าเวลาเทเสร็จเรียบร้อยนะผมก็จะประมาณนี้นะผมเนี่ยเขาจะอยู่เกาะกลุ่มเต็มไปหมดเลยนะผมที่เราช่วงเราบริเวณที่เราเทนะผม นี่ฮะเยอะมากครับผม อืม นี่นะผม นี่ครับนี่บ่อนี้หนึ่งแสนตัวนะผม มันจะสะท้อนซ้อนท้อนแสงหน่อยเพราะว่า พระอาทิตย์ไม่มีวันนี้ แดดไม่มีมันเลยน้ำเลยสะท้อนนะผม นี่ฮะ สว่างสว่างที่มองเห็นไหม นี่ครับผม โอเคครับผมแล้วเราจะมารีวิวกันเรื่อยๆนะผมว่าการขยับไซส์ยังไงโตแบบไหนกี่วันนะผม วันนี้วันที่สามสิบกรกฎาคมนะผม เริ่มนับหนึ่งนะผมดูว่าผมจะไปจับวันที่เท่าไหร่นะผม ติดตามกันนะครับสวัสดีนะครับผม